ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำประชาชนเข้าวัดทำบุญ สร้างความปรองดองสมานฉันท์รักษาศีลห้าในช่วงเข้าพรรษาค่ะ เช้าวันนี้ที่วัดโค้งสนามเป้าตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นายสามารถลอยฟ้า ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พุทธศาสนิกชนและประชาชน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ เนื่องในวันธรรมสวนะหรือวันพระ สร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา รักษาศีลห้า เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ไม่มุ่งร้ายทำร้ายผู้อื่น ไม่ทุจริตคดโกง ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่หลอกลวงกล่าวเท็จ และไม่เกี่ยวข้องสิ่งเสพติดให้โทษ โดยมีพระศรีศาสนโมลี เจ้าอาวาสวัดโค้งสนามเป้า รองเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีนำพระภิกษุสงฆ์ออกรับบิณฑบาต มีประชาชน พุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญคับคั่ง ทั้งนี้ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาปีนี้ตลอด สาม เดือน ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี จะนำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ประชาชน ร่วมเข้าวัดทำบุญ สร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพุทธศาสนารักษาศีลห้า เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจตลอดพรรษาโดยจะสลับสับเปลี่ยนไปตามวัดต่างๆ ครอบคลุมทั้ง สิบ อำเภอของจังหวัดจันทบุรี